นี้ผมก็ จะมาล่าเกาะ kitsune นะผม ตอนนี้ผมก็เหมือนจะเจอเซิร์ฟ full moon นะผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่เอ่อ พระจันทร์ตกดินเลยนะผม โอ้ตอนนี้เอ่อก็รอมาสักพักแล้วนะผม ตอนนี้เอ่อเดี๋ยวเซิร์ฟมันก็น่าจะ full moon เองแหละ เราอยู่ในอัปเดตล่าสุดนะผมก็คืออัปเดตของผลมังกรนั่นเองนะผม ผลมังกรเอ่อ rework นะผม คือผล ผลนะผม นี่ผลผลมังกรนะผมถ้าเกิดเราซื้อถาวรนะผม เราจะได้มาเป็นสองร่างนะผมก็คือร่างแบบ ร่างมีปีกกับ ร่างมังกรจริงกับมังกรยุโรปนั่นเองนะผม เออแล้วก็มีผลใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือผลแก๊สนั่นเองนะผม ซึ่งมันเป็นผลที่เอ่อเท่มากเลย เป็นผลที่ผมว่าสวยมากเลยอะ แล้วก็เป็นผลแล้วก็มีผล rework ด้วยก็คือผลเอ่อ ผล diamond นะผมผมไดผล diamond กับเอ่อ ผลเอ่อ ผล chop นะผมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อผลไปแล้วนะผมกลายเป็นผล blade แทน blade ที่แปลว่าดาบนะผม ซึ่ง skill ของผลบาร์กี้นี่แบบเท่ขึ้นเยอะเลยอะแต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่แล้วต้องเรียกว่า ผล blade แทนหรือผลดาบนั่นเอง ส่วนผล diamond ก็ skill ก็เท่ขึ้นเยอะเลยนะผม ตอนนี้ก็ รอเซิร์ฟ full moon ไปยาวๆใกล้เช้ายังเอ่ย ไม่รู้นะผมว่าเซิร์ฟนี้มันจะ full moon หรือเปล่านะผม ถ้าเกิดไม่ full moon ก็อาจจะไม่ได้ลงแล้วก็ แบบลบคลิปทิ้งไปนะผม ซึ่งอาจจะอาจจะได้ลงหรือไม่ได้ลงนั่นแหละ แต่ก็หวังว่ามันคงจะไม่พระจันทร์มันคงจะไม่ รีหรอกมั้ง ไม่ใช่ว่าพระจันทร์รีหรอกคือมัน full moon ไปแล้วแล้วมันก็ย้อนกลับมาก็คือแบบ full moon กลายเป็น full moon เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นแบบเกือบเต็มดวงครึ่งดวงแล้วก็ไอ้นั่น reset แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าจะ full moon หรือเปล่า ขอให้ full moon เถอะหามาหลายเซิร์ฟแล้วอะ งั้นคลิปนี้ก็อาจจะไม่ลงนะผมแต่ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญนะผม ก็อาจจะลงนี่ไงใกล้ใกล้เช้าแล้ว อันนี้ดาบผมนะผมถ้าเกิดไม่นับไอ้หอกหอกมังกรนะผม หอกมังกรที่มาใหม่นะถ้าเกิดยังไม่นับนะผมผมก็เหลือแค่ตะเกียงจิ้งจอกนะผมผมก็จะมีดาบครบแล้วผม ไม่รวมเอ่อ เอ่อชื่อว่าอะไรนะ หอกของเอ่อดากอนนะผมหอกหอกมังกรนะผมถ้าเกิดไม่รวมมันนั้นนะแต่เดี๋ยวหอกมังกรนะผมผมก็จะไปทำนะผม แต่ไอคลิปหาไอ ไออะไร ไอเชือกอันนี้ ผม เนี่ย อันนี้ผมจะไม่ ทำนะผม ผมจะไม่ลงคลิปทำนะผม แต่ถ้าเกิดเป็นพวกดาบเนี้ย หาเกาะเนี้ยอาจจะทำนะผม อาจจะอัดคลิปลง อ่า แต่นี้พระจันทร์ ก็ใกล้ตกดินแล้วนะผม เดี๋ยวรอมันเช้าก่อนแบบมีแสงก่อน อ่า กีวิซ่า นี่ไงมันก็จะมีแสงแบบนี้นะผม นี่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะผม แล้วเราก็ จะเกี่ยวโพได้เลย เอาเตรียมเตรียมของของเราให้พร้อมดิ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปนะผม เทียมนั่นเองแล้วเก็บของผมนะผม อ่านี่ฝั่งนี้มันเหมือนจะ อ๋อใช่ โอเคนะผม โอเคนะผม นี่เดี๋ยวขับเรือไปเลยขับเรือเลยขับเรือเลย นี่นะผม นี่แล้วก็ ขับเรือตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะผม ดูกันนะผมว่าเซิร์ฟนี้พระจันทร์มันจะรีหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าแต่ผมอยากจะให้มันให้รีมากเลยอะ ผมหามาหลายเซิร์ฟแล้วอะเลยรีทุกเซิร์ฟเลยอะ ซึ่ง ไอคลิปส่วนที่ผมอัดตอนที่พระจันทร์มันรีผมก็ลบทิ้งไปแล้วนะผมเลยมาอัดใหม่นะผม ต้องหาเซิร์ฟพระจันทร์รีหรือไม่ก็ เอ เอฟ เค อีกนานอีกแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่านะผม บางคนมีของทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังมาล่านะผม อาจจะมาช่วยเพื่อนล่าหรือไม่ก็อาจจะอยากได้ผล kitsune นะผม ตอนนี้ผล kitsune ก็ ตกต่ำขั้นสุดเลยเพราะมีแต่คนอยากได้แก๊สกับมังกรมาเลย ผมเห็นในเซิร์ฟนี่มีแต่คนพิมพ์ว่าเอ่อพิสตากอนนะผมเอ่ออันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้แบบ พวกเรือน easy นะผมเด็ก easy เฮ้ยชื่อเองอย่างนี้เองไม่โดนแบนได้ไงวะ เออไม่ได้การไม่ได้การไม่ได้การ ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อมันออกเซิร์ฟไปแล้วใช่ป่ะ ใช่มันออกเซิร์ฟไปแล้วโอ้โห แม่กะว่าจะมางานสักหน่อย เสียดายเนี่ยชื่อแบบเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นแบบเอ่อตัว X สามตัวนะผมนั่นแหละมันจะเป็นแบบ ก็จะรู้กันอยู่นะผมใครเคยดูก็น่าจะรู้กันอยู่ซึ่งชื่อแบบนี้นะผม โดนแบนนะผมแบบตั้งชื่อแบบ X สามตัวเงี้ยผมแต่อันนี้แบบหลายตัวจัดเลยแล้วมันก็ออกเซิร์ฟแล้วนะผมหรือไม่ก็โดนแบนไปแล้วไม่รู้เหมือนกัน เออเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบ ผมไปถึงตอนมหกไปถึงเขตห้านะผมหรือไม่ก็ถ้าเกิดผมไม่ตัดผมก็อาจจะเร่งเวลาตรงส่วนนี้นะผม โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะขับเรือไปเรื่อยๆเลย โอ้ my โอ้ my god ทำไมนายมาเซอร์ไพรส์เราอย่างเงี้ย เออ ประตูหนีเลย skill V แอดมินบอกจะแก้ bug แล้วนะผม แต่ skill V ของประตูนี้ก็ปรับปรุงไม่ไม่แก้ผม เป็น ยังไงอะ เอฟเฟกต์พิเศษของมันประตูมั้งไม่รู้ว่าเขาเลยไม่แก้มั้ง ไม่แก้ผม เลยแน่เจ้าผมไม่ตีแน่ๆตัวเนี้ย ก็ทำการ skill V หนึ่ง อืมดูนะเจอบอสฉลาม อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนที่ฉลาด ทำไมไม่ใช่ผลฟ้ามาอีกอ่ะ อันนี้คือจะดีมากเลยถ้ามีคนทำว่าให้ผมดูก่อนนะ โอเคตอนนี้ก็เหลือเหลือแค่อย่างเดียวก็คือรอนะผม แล้วเดี๋ยวก็ดูว่าเซิร์ฟ full moon หรือเปล่านะผม ดูครับ อ้าว โอ้คนดูเซิร์ฟไม่ full moon เซิร์ฟไม่ full moon เฉยเลย รีตัวเลยรีตัวเลย เมื่อกี้เห็นใช่ไหมเซิร์ฟไม่ full moon โอ้โห อุตส่าห์ทำตั้งนานเกม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วนะ เราไปสุ่ม enchant กันดีกว่า เพราะว่าผมได้คัมภีร์ enchant อ่า legendary มานะผม เฮ้ยได้มาสองคัมภีร์เลยเหรอ เฮ้ยอย่างนี้สวยเลยผมจะเป็น enchant ดาบที่ผมเล่นบ่อยสุดนะผมก็คือ นี่เลย Dragon Hidden ดาบโปรดของผมได้ดาบลูกรัก มามามา เฮ้ย quest นี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เนื่องจากว่าเกาะ kitsune ผมผมไม่เจอนะผม ผมก็จะมาแบบว่าอันนี้ก็คือจะไม่นับเป็น อี พี นะ ก็อันนี้ก็คือจะไม่รู้ว่าถ้าเกิดสุ่มได้ enchant เทพก็ อาจจะตั้งชื่อคลิปเป็นแบบอื่นนะผม อาจจะเป็นเกลือบวกเกลือก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะผม ไอ้นะผมพลังดาบ ก็คือแบบว่าดาบนี่คือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเอาไปเลย เกลือ มา ขอและ enchant เทพเถอะ แบบ ไม่ต้อง blessing ก็ได้เอาอะไรมาก็ได้ ขอแค่เป็น enchant แบบเทพเลย อะไรอ่ะ แป๊บนึง อ่า เอ็น พี ซี User เพิ่มเฉย หกเปอร์เซ็นต์ ของ buff ป้องกันจากไอเทมผลไม้ปีศาจและเผ่า โอ้คือเจาะเกาะนั่นแหละ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือแบบว่า เอา damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะผมมาแปลเป็นพลังงานนะผมก็คือหลอดสีฟ้านั่นแหละ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวต้องไปแปลให้ดูก่อน นะผม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแปลก่อน ว่า enchant ดีป่ะ อาจจะดีก็ได้ใครจะรู้ หนึ่งงานหนึ่ง โอ้ดูเว้ยความลับเยอะ โอเคนะผมกดแปลภาษาเลย อันนี้ก็คือโชคลาภระดับหนึ่งก็คือ เพิ่มโอกาส drop เงินจาก เอ็น พี ซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม อันนี้ก็คือธรรมชาติระดับสาม เพิ่มความเสียหาย อันหนึ่งเพิ่มความเสียหายที่เกิดกับผู้ใช้ตามธรรมชาติ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปรูปต่อไปเลยก็คืออันนี้นะผม อันนี้ก็คือเจาะทะลุเพิ่มเฉย หกเปอร์เซ็นต์ ของบัฟ อันนี้ก็คือเจาะเกาะแหละ ไซฟอน ฟื้นคืน สี่เปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นพลังงาน อันนี้ก็คือ ผลงานชิ้นเอก เฮ้ย สวยไม่ซ้ำใครด้วย ทักษะ ใช่ไหม ทักษะไม่มีค่าใช้จ่ายความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และคูลดาวน์ลดลงก็คือ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มความเสียหายให้กับผู้เล่นคนอื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็ เอ่อ ลดคูลดาวน์นะผม ลดคูลดาวน์ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม โอ้ ดีใช้ได้ ต่อไปเอาเป็นอะไรดี เอ๊ะ สามดาบโซโล่ไหม เออ มีตั้งสองคัมภีร์อ่ะ เอ่อ ของผมมันอาจจะเข้าเกมนานหน่อยนะผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ เอ่อ เข้าเกมได้เลยนะผม โอเคนะผม ตอนนี้ผมก็มาถึงห้อง enchant เรียบร้อยนะผม เอ่อ เดี๋ยวดาบผมเลย นี่ละกันดาบรอง ดาบรอง สมอเรือเฮ้ย หรือสมอเรือดีวะ ตัดสินใจไม่ได้ เฮ้ย สมอเรือละกัน ดาบนี้ผมก็ใช้ พี วี พี บ่อย ไม่แปลกนะครับผมที่ผมจะฟาร์มมาดากอนเทนนิสสักหกร้อยเลย เอาไว้ พี วี พี โดยเฉพาะไง ถ้าเกิดดาบสมอเรือติด blessing นะ ผมจะทำคลิปฟาร์มมาร์ เอ่อ สมอเรือมาหกร้อยเลย อ่ะ ถ้าเกิดมันติดอะนะ มา blessing อะไรก็ได้ ไม่ก็ buff enchant ดีๆอะ ลด cooldown มาแรกเลย โอ้ คืออะไรวะ เพิ่มเฉย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของวับ เฮ้ย อันนี้ดี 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 เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ user ว่ะ ไม่เหมือนอันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้คือยังไงอะ มีของ อ่า พวกแบบนั่นเยอะด้วย อ่า เดี๋ยวผมลองไปอ่านดูก่อนนะผม เออผมว่าแหละอ่าน อ่า แป๊บนึงนะ แปลภาษาเลย อัน อันแรกก็คือลด cooldown ลด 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 cooldown ที่เรารู้กันนั่นแหละ ต่อไปธรรมชาติระดับสอง เพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้ใช้ตามธรรมชาติ หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คืออะไร น่าจะแบบ เอ่อ สร้างความเสียหายกับผู้เล่นเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ มั้ง อันนี้ก็คือเพิ่มเฉย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ buff ก็คือแบบ เจาะ เจาะเกาะอะไร เออ มันเกี่ยวว่าเจาะทะลุก็น่าจะเจาะเกาะ เจาะเกาะไอ้พวกที่ใส่ไอเทมเสริมป้องกันผลไม้ แบบพวกที่ใช้ผลไม้ปีศาจแบบ เออ เจาะเกาะ อืม แล้วก็ ด้ามจับแข็งแรงไม่ซ้ำใคร ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสถานะการโจมตีระยะประชิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสถานะการโจมตีด้วย ด้วยดาบ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสถานะการโจมตีระยะประชิด ก็คือ เอ่อ ยังไงวะ แต่อันนี้ก็น่าจะดีอยู่แหละ เออ ก็น่าจะใช้ได้ โอเคนะผม อ่า ขอ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม เพราะว่า เออ ก็เกาะ kitsune ก็ไม่เจอนะผม เดี๋ยวผมจะลงคลิปเกาะ kitsune อันแรกก่อนนะผม ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดคลิปเลย โอเคนะผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมค่อยมาล่าต่อนะผม ผมจะทำวันเว้นวัน ผมจะทำวันหนึ่งแล้วกัน วันหนึ่งแบบทำคลิปล่าเกาะ kitsune สักครั้งนะผม แต่การตัดต่อนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าผมจะขี้เกียจหรือเปล่า โอเคนะผม เอ่อ แค่นี้ก่อนนะครับผม บาย